กระบะหลุดจองครับ คันนี้เป็น X Series นะครับ 4 ประตูเกียร์ออโต้สภาพสวยสภาพงามแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าพลาดได้ไงนะครับ ผมบอกเลยว่าสภาพใหม่กริบนะครับ คันนี้ขอรายได้นะครับ 20,000 ขึ้นไปนะเพราะบอกเลยว่าคันที่แล้วลูกค้าที่จองมานะรายได้ไม่พอไม่ถึงนะครับ ไม่สามารถที่จะออกคันนี้ได้นะครับ ก็ต้องลดไปเอาพวกรถที่ราคาต่ำกว่านะครับ คันนี้สภาพใหม่ๆ ไมล์แค่ 70,000นะครับ ไมล์แค่ 70,000 ผมบอกเลยว่าไมล์น้อยมากนะครับ และเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสภาพรอบรถรอบคันเป็นยังไงนะห้ามพลาดเลยมีโปรให้ด้วย สวัสดีครับเป้วิศวะกระบะมือสองวันนี้บอกเลยว่ากระบะหลุดจองคันนี้นะครับ เข้ามา 1 คัน เหลือคันเดียวนะครับ ที่เป็นตัว X Series นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเป็น X Series ที่สวยน่าใช้มาก 4 ประตูนะครับ มี roll bar ให้ครบครบ สภาพสวยออปชั่นครบแบบนี้นะครับ สีขาวนะครับ สีขาวตัดกับพวกชุดแต่งที่เป็นสีดำนะครับ เรียกว่าดุดันบึกบึนน่าใช้มากนะครับ เป็นกระบะ 4 ประตูที่มีชุดแต่งมาให้ครบ เรียกว่าหล่อสวยแต่กำเนิดนะครับ และผ่อนมันก็ผ่อนอยู่แค่ 12,000 บาทนะครับ 12,000 นะครับงวด 12,000 นะครับ ผ่อนได้ 7 ปี 84 งวดนะครับ และดูโฉมหน้าโฉมตาเขาครับ สวยขนาดนี้นะครับ อดใจไหวยังไงครับ โทรมาเลยนะครับ อดใจไม่ไหวแล้วรีบโทรมานะครับ คันนี้มีโปรให้ด้วยนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังเดี๋ยวแถมให้จัดการให้นะครับ ติดต่อมาได้แถมบริการฉุกเฉินอีกฟรี 1 ปีเอาไปเลยนะครับ มูลค่าหลักหลายหมื่นบาทเลยนะครับ ทั้งหมดนี้ใครที่จองอันนี้เดี๋ยวเป้แถมไปให้นะครับ ซื้อกับเป้บอกเลยว่าคุ้มสุด แถมเยอะสุดได้ง่ายสุด และบอกเลยว่าออกง่ายๆอนุมัติไวนะครับ ขออย่างเดียวไม่ติดแบล็คลิสต์บูโรนะครับ โทรมาได้เลยนะครับอ่ะมาดูกันต่อ วันนี้ผมบอกเลยว่า X Series เนี่ยคันนี้มันปี21นะ ปี21นะครับ ไมล์มันแค่70,000กว่าโลนะ ไมล์70,000กว่านะครับ ออกใหม่ก็บอกเลยว่าเป็นล้าน วันนี้เหลือแค่ 679,000 นะครับ 679,000 นะครับ ได้อะไรมาบ้าง ออปชันมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาดูกัน และดูสภาพรถเป็นยังไงครับว่าสวยไหมซื้อได้ไหมนะครับ โดนหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ตัว X Series คันนี้นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบใหม่ เป็นแบบโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ daytime แสงสีขาว สภาพสวยเดิมเงางามนะครับ กระจังหน้าจะเป็นตัวเคี้ยวคว่ำนะครับ จะเป็นสี two-tone สีดำเงานะครับ สีดำเงากับสีแดงเลือดนกแบบนี้นะครับ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ของ ISUZU เป็นสีแดงคือเอกลักษณ์ของ X Series นะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาไฟตัดหมอกแยกกันซ้ายขวาชัดเจนแบบนี้สเกิร์ตรอบคันชุดแต่งสวยๆนะครับรถมือเดียวสภาพป้ายแดงสันคมด้านข้างสภาพชัดเจนเลยนะครับแม็กเดิมโรงงานแม็กเป็นซี่ตัว Y แบบนี้นะครับแม็กซี่ตัว Y นะครับยางปี 21 นะครับยางเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ 4 เส้นนะครับประมาณ 20,000 กว่าบาทเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับของเหลวจัดการให้พร้อมๆเลยนะครับสภาพสวยสภาพความงามแบบนี้นะครับแม็กนะครับเป็นแม็กซี่ตัว Y สีดำเงาแม็กแท้เดิมโรงงานขอบ 18 นะครับสังเกตเลยนะครับนี่แม็กขอบ 18 นะครับยางปี 21 นะครับยางเปลี่ยนให้ใหม่ไม่ต้องห่วงนะครับซุ้มล้อต่างๆ โครงสร้างสภาพเดิมสภาพสวยนะครับซุ้มโช้คต่างๆ เดิมๆแบบนี้นะครับ กระจกมองข้างได้เป็นตัวสีดำนะครับ ดำตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีขาวนะครับนี่จะมีขอบดำตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นขอบสีขาวมุกนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวามีให้ครบอยู่แล้วนะครับกระจกเดิมไม่แตกไม่ร้าวนะครับคันนี้สภาพเดิมเลยนะครับ ฟิล์มก็ติดมาให้ครบแล้วนะครับกรองแสงอย่างดีสภาพกริบนะครับเรียกว่าสวยเดิมเงางามเลยนะครับสภาพสวยมากนะครับน่าใช้เลยนะครับให้ดูจากมุมด้านข้างนะบอกเลยว่าสวยจริงนะครับสวยจริงนะครับสภาพสวยมาก กันสาดติดมาให้ครบระบบSecurity Alarm ก็มีครบเรียบร้อยนะครับมีปุ่มล็อกปลดล็อกให้ด้วยนะครับแต่กุญแจต้องอยู่ในระยะนะอันนี้ที่กดได้เพราะอะไรกุญแจอยู่ที่ตัวเรานะครับอยู่นี่ มันเลยกดได้นะครับ X Series คันนี้บอกเลยว่าสภาพงามมากนะครับเบาะหนังด้านในสีดำนะครับ เบาะหนังด้านในสีดำนะครับเป็นดำตะเข็บแดงนะครับแล้วก็ในเรื่องของพวกพวงมาลัยต่างๆเนี่ยหุ้มหนังอย่างดีนะครับหุ้มหนังอย่างดีนะครับคอนโซลเป็นบุนุ่มนะครับแอร์แบ็กมีครบซ้ายขวานะครับเบาะนะครับตัวเบาะนะครับ เบาะได้เป็นเบาะหนังนะครับได้เป็นเบาะหนังนะครับสภาพสวยเดิมโครงสร้างเสาบีสภาพเดิมหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับสภาพกริบๆเดิมๆนะครับแล้วก็ตะเข็บต่อก็เดิมเช่นกันนะครับนี่เดิม สภาพสวยนะครับสภาพสวยเหมือนใหม่นะครับนี่สภาพสวยเหมือนใหม่เลยแบบนี้นะครับตะเข็บแท้เดิมเป็นแบบนี้นะครับตะเข็บเดิมโรงงานนะครับตะเข็บเดิมโรงงานนะครับคันนี้ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับ ส่วนตัวเสาซีนะมาดูกันบอกเลยว่าสภาพกริบไม่ขยับเหมือนกันน็อตไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีทำสีไม่มีชนคิดดูครับใหม่ขนาดนี้นะครับวิ่งไมล์หลักหมื่นนะครับเป้ไม่อยากให้พลาดนะครับ ไมล์น้อยนะครับขอเปิดแฟลชหน่อยนะครับรู้สึกว่าแสงมันน้อยนะครับ ถ้าแสงไม่พอเลยขออภัยด้วยนะครับขอรายละเอียดโดยการ โทรมาแล้วเดี๋ยวส่งให้ดูนะครับ เดี๋ยวส่งภาพให้ดูนะครับแอร์ด้านหลังมีให้2จุดนะครับสภาพสวยเดิมเบาะเป็นเบาะหนังเบาะหนังนะครับยกได้นะ ยกได้นะครับยกดูได้นะครับเบาะหนังค่อนข้างจะเบาเลยดีมากนะครับ นี่ครับตัวถังบอดี้โครงสร้างเดิมๆสภาพเดิมสวยนะครับเบาะตรงนี้พับได้นะมันพับได้นะครับ roll bar มีให้ครบนะครับ roll bar มีให้ครบนะครับสีขาวมุกแบบนี้นะครับด้านท้ายสวยๆนะครับ roll bar เรียกว่าสวยมากเลยนะและพร้อมกล้องนะครับกล้องพร้อมจอด้านในมีมาให้กล้องแท้โดยโรงงานไม่ต้องติดเพิ่มนะครับเรียกว่าหล่อตั้งแต่กำเนิดแล้วนะครับและผมบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถที่สมรรถนะดีนะในเรื่องของการบรรทุกการลุยเข้าป่าเข้าสวนขึ้นดงขึ้นดอยสบายไปได้นะครับ150แรงม้านะครับช่วงล่างสภาพเดิมนะครับแหนบจะเป็นแหนบ3อยู่บนเพลานะครับช่วงล่างสภาพนุ่มๆนิ่มๆขับสนุกนะครับออกแบบมาให้ balance เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนตัวแม็กไลเนอร์ของ ISUZU แท้ๆแบบนี้นะครับริ้วรอยการใช้งานแทบไม่มีเลยนะครับสภาพสวยกริบนะครับ สภาพสวยกริบ นะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมสภาพเดิมนะครับ ท้ายเดิมนะตะเข็บเดิมรอยต่อโครงสร้างเดิมๆแบบนี้นะครับได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับคุ้มแน่นอนนะครับกระบะท้ายก็เดิมเห็นไหมครับนี่เดิมๆสภาพเดิมนะตรวจให้หมดเช็คให้ละเอียดทุกจุดนะครับลูกค้าที่ได้ไปบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับย้ำว่าคุ้มแน่นอนแบบนี้นะครับท้ายเดิมนะครับตัวโป่งซุ้มล้อเห็นไหมครับสันคมสภาพชัดเจนเลยนะครับรถคันนี้บอกเลยว่าสภาพเหมือนใหม่นะครับสภาพเหมือนใหม่เลยนะเหมือนใหม่นะครับเปิดดูด้านในครับโปร่งกว้างนั่งสบายน่าใช้มากนะครับเบาะเป็นเบาะหนังด้วยนะครับหลังคาโปร่งๆแบบนี้นะครับสีออกดำๆมีออร่านะครับสวยดีไซน์น่าใช้นะครับ พวงมาลัยแล้วก็เป็นแบบ full option นะครับจอมีให้ครบนะครับจอมีให้ครบนะครับ หัวน็อตต่างๆสภาพเดิมสภาพสวย นะครับสภาพเดิมสภาพสวยแบบนี้นะครับ โครงสร้างสภาพเดิมสี layer เท่ากันทั้งหมดนะครับสนใจคันนี้ติดต่อมาหาไปได้นะครับ 0947894848 นะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับคอนโซลตรงนี้เป็นชุด control กระจกไฟฟ้า 4 บาน ออโต้ 1 บาน speed lock center lock มีให้ครบนะครับกระจกพับปรับไฟฟ้าได้นะครับคอนโซลตกแต่งด้วยโทนสีดำตะเข็บแดงเป็นบุนุ่มครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นแบบ metallic ครึ่งหนึ่งนะครับ พวงมาลัยมี cruise control ให้ช่วยผ่อนแรงการขับขี่ได้มีครบนะครับพวงมาลัยเป็นหุ้มหนังอย่างดีเลยนะครับจับนุ่มกระชับมือตะเข็บด้ายสีแดงแบบนี้สภาพใหม่มากนะครับไม่แตกไม่ร้าวไม่อ้าเลยนะครับค่อนข้างจะใหม่และก็นะครับให้ดูออปชันนะเหยียบเบรกกด push start นะครับ เหยียบเบรกกด push start นะครับ พวกระบบต่างๆเนาะนี่ทำงานได้ปกตินะครับ เห็นไหมครับ มีแจ้งเตือนด้วยว่าไฟท้ายด้านซ้ายผิดปกติแสดงว่าไฟท้ายน่าจะขาดนะครับไฟท้ายน่าจะขาดไมล์ 70,000 โล ไมล์ 71,226 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเซ็นเซอร์รอบคันลำโพงเสียงดังเลยเห็นไหมครับปิดก่อนนะครับจอ touch screen ได้นะครับเข้าเกียร์ถอยมีกล้องหลังให้ครบแบบนี้นะครับมีกล้องหลังให้ครบๆเลยนะครับบอกแนวระยะให้พร้อมคอนโซลได้เป็นแบบบุนุ่มแบบนี้นะครับสวยใหม่น่าใช้นะครับใครสนใจคันนี้ติดต่อมาหาไปได้เลยนะครับแอร์เป็นอนาล็อกนะครับถ้าตัวท็อปเนี่ยตัว M จะเป็นตัวแอร์แบบออโต้นะครับ สภาพสวยใหม่กริบนะครับคอนโซลนะครับเป็นบุนุ่มแบบนี้นะครับสวยโปร่งกว้างใหม่ๆสนใจคันนี้ติดต่อหาไปได้นะครับ 0947894848 นะครับสภาพสวยเดิมนะครับออปชั่นครบปุ่ม auto off มีมาให้ traction control มีครบไฟตัดหมอกปรับได้ถึง3ระดับนะครับสภาพสวยเดิมพวงมาลัยก็ปรับระดับสูงต่ำได้ดึงเข้าดึงออกได้ทั้งหมด4ทิศทางนะครับเรียกว่าปรับเนี่ยเข้ากับสรีระหรือ ของคนขับเลยนะครับ ครบเครื่องนะครับครบเครื่องเลยไปดูการส่วนของห้องเครื่องบ้างนะครับมาดูกันต่อส่วนห้องเครื่องนะครับบอกเลยว่าสภาพเหมือนใหม่ป้ายแดงเหมือนรถใหม่ไปใช้ไม่แค่หลักหมื่นโลนะครับ 70,000 โลเท่านั้นเลยนะครับไม่น้อยนะครับสภาพใหม่ๆกริบใช้งานกันยาวๆนะครับราคาประหยัดไปจาก 300,000 400,000 แล้วนะครับลูกค้าคนไหนที่สนใจนะครับ X Series ปีเป็ดสีขาวแบบนี้ติดต่อมาได้นะครับจะไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยทุกจังหวัดนะครับและที่สำคัญนะครับผมบอกเลยว่ามีบริการรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านด้วยนะครับซื้อสดได้ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ สนใจคันนี้ติดต่อมาได้เลยนะครับห้องโครงเครื่องเป็นยังไง มาดูกันต่อนะครับ โครงสร้างด้านหน้าหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับแผ่นเพจอยู่ครบๆแบบนี้นะครับแผ่นเพจยังใหม่กริบนะครับ จับบาร์ด้านท้ายนะครับ ด้านล่าง เรียกว่าไม่มีรอยแตะรอยยาวหรือว่าไม่มีรอยทำเลยคันนี้ของเดิมของแท้คานหน้าเดิม โครงสร้างเฟรมต่างๆ สภาพเดิม หัวน็อตเดิมนะครับเดิมๆแก้มเดิม นะครับ ฝาซีลตรงนี้ต้องเป็นซีลเดิมแบบนี้นะครับนี่สภาพสวยเดิมนะครับ ไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับ โครงสร้างสภาพสวยเดิม กรองต่างๆเทอร์โบนะครับทำงานปกติทุกอย่างนะครับ รถสวยเหมือนใหม่นะครับ สภาพเหมือนป้ายแดงนะครับของน็อตเดิม ไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับ สภาพสวยน่าใช้แบบนี้นะครับ ติดต่อมาหาไปได้นะครับ 0947894848 add ไลน์ ID มาได้นะครับที่เบอร์นี้นะครับ หรือจะเป็น ID โดยตรงก็ pae_dimond นะครับ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ X Series นะครับ 4 ประตูเกียร์ออโต้ Highlander คันนี้นะครับ เรียกว่ารุ่น rare เลยนะครับ หายากสภาพนี้ไมล์แค่ 70,000 โล สำหรับเขาไหนสนใจนะครับ ตัว X Series คันนี้นะครับ add ไลน์หาเป้มาได้เลยนะครับ ติดต่อมาได้นะ 24 ชั่วโมงเลย พร้อมให้ข้อมูลตลอดเวลานะครับ แล้วก็ผมบอกเลยว่าตอบแชทไวนะครับให้ข้อมูลครบถ้วนนะครับหรือใครไหนสนใจก็ add ไลน์ ID มาได้เลยนะครับ วันนี้บอกเลยว่าฝากไว้ด้วยนะครับ กระบะมือ 2 สภาพเกรดเอเหมือนใหม่ป้ายแดงติดต่อมาเลย วันนี้ขอตัวนะครับ ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับผมจะเป็นรถคันไหนรุ่นไหนรอติดตามไปเลยบอกเลยว่าตอนนี้สต็อกแน่นๆ เยอะมากๆกระบะมีทั้งรีโวนะครับ Smart Cab ตัวเตี้ยตัวสูงมีครบหมดเลยที่นี่รถเก๋งมีให้ครบหมดทุกอย่างนะครับ400กว่าคันอยู่ตรงนี้แล้วนะครับลูกค้ามาหาเราครบจบได้รถใช้นอนปรึกษาหาเป้ได้เลยนะครับเบอร์ด้านล่างขวามือนี้อย่าลืม add ไลน์มาโทรมาได้เลยนะครับรถสวยเกรด A ต้องเป้เท่านั้นนะครับ